เด็กปีนี้มาแข่งขันแต่งตัวธีมคนดังปี สองพันยี่สิบสอง กับทีมอาชิตาค่ะ เริ่มต้นที่ชิก่อนเลยนะคะ ก็แต่งตัวเป็นโรเซ่ในลุค sound check ที่ Born Pink in Bangkok ค่ะ แล้วก็ใช้อาชิตา The Powerpuff Girls Eyeshadow Palette นะคะ มาทำเป็น dolly ดอนใจตาเกาหลีสุดๆ ตบท้ายด้วย lip mask เลยนะคะ ปากก็จะได้ชุ่มๆ มีความเป็นสาวเกาในแบรนด์ Tiffany and Co นะคะ แล้วก็ใช้กระเป๋าแล้วก็น้ำหอม วาย เอส แอล ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะคะ จุ้มเมงมีอะไร แล้วก็คุณเอิร์ธนะคะเป็นเมสซี่ค่ะ เปเล่ก็มาด้วยนะคะ คังคูไบก็มาค่ะ ตัวตึงเยาวราชนะคะเวนส์เดย์ก็มาด้วย บังฮาซันค่ะ ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ และพี่โบก็ใส่เป็นเสื้อลิซ่ากับอาชินะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดมาลุ้นกันว่าใครจะได้รางวัลค่ะ
คุณมูมินค่ะชุดค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะจ๋า ของคุณโบนัสค่ะ